ควักมาหนึ่งก้อนเลย
เฮ้ยไหวอย่างเยอะมาเร็วๆดิ
หมดแล้ว
อย่าให้เป็นชิ้นๆอย่างนี้
ให้ค่อยๆให้สิ
อุ้ยตัวอย่างใหญ่อ่ะ
อันนี้ป้าตัวใหญ่เมื่อก่อนตัวเล็ก
มันพอมันกินมันทับตัวทับนี่ทับกันเลย
หยอดลงไปเรื่อยๆ หยอดลงไปเรื่อยๆ
ปลาสั่นไหว
ไป
เฮ้ย
อย่างเยอะอะพยายามมันพัดอะ
เฮ้ย
เยอะมากเลย
มีปลากอลูน่าด้วย
มาทางนี้บ้างให้มันมาทางนี้
ไอ้เสือติดของเขาหมดไปละหนึ่งก้อน
อย่าให้เฮียจิ๊บแบบนั้นมันไม่กิน
หยอดลงไปเรื่อยๆ หยอดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆให้มันจะขึ้นมาเยอะๆ
ระวังน้ำโดนกล้องอ่ะ ดูดิดูดิ
หยอดลงไปเรื่อยๆ
เฮ้ยเพื่อนหาปลาสีขาวปลาสีขาว
จำได้เคยไปให้ที่ไอ้นี่
ปลาสีขาว
อัมพวา
อุ้ยปลาสีขาวอุ้ยปลาสีขาว
หยอดลงไปเรื่อยๆ
ปลาสีขาว
จำได้เคยไปให้ที่อัมพวาแล้วปลามันก็ไอ้นี่โดน
มันดึง ปลาสีขาว
นั่นเดี๋ยวนั่นไง แย่
อุ้ยรองเท้า
เฮ้ยปลาดูมีปลาตี
ปลาตีนปลาตีน ปลาตีน
เยอะนะเนี่ยปลาสวาย
มันไม่กินเอือกมันหน้ามันไม่กิน
ย้อนทีทีที่ย้อนทีทีมันจะได้ขึ้นมุงกันเลยย้อนทีที
ปลาดุกนี่กัดนะอยากรู้อะ ปลาดุกนี่มีฟันไหม ไม่กัดนะ ไปเจ๊เดี๋ยวหยอดพร้อมกันพร้อมกัน
หยอดลงทีทีเลย
เร็วหยอดเร็ว
แต่เร็วๆลงทีที มันจะได้มุงกันเห็นไหม หยอดลงไปทีทีเลย ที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 จะได้มุงกันเยอะๆเรื่อยๆ
สนุกว่ะ
เจ๊เมื่อกี้ปลามันปูปะโหเจ๊เมื่อกี้ปลามันสะบัด
หยอดไปทีทีเลย
เร็วดิ ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ทำเลยเยอะๆดีกว่า
หยอดทีทีหยอดทีที
แต่ว่าเนี่ยทำนี้เลยนะ เจ๊ทำนี้ดิ อะไรเยอะ
มาเยอะ
เจ๊อย่าหนีดิ
โอ้เร็วรีบรีบหยอดเนี่ยเร็วเร็วมัน
รีบหยอดต่อเนื่องกันไป
ตัดมา
หมดแล้วขนมปัง
เออแค่ไม่หมด
มันว่ายทับกันถ้ามันว่ายทับกันมันจะว่ายแบบเอียงตะแคง
เออเจ๊ตอนนั้นน่ะปลาอยู่ข้างบนมันกำลังกินอยู่ปลาตัวหนึ่งอ่ะมัน